น้องกำลังลอกคราบนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะช่วยน้อง เรียบร้อย อันนี้เป็นคราบ แบบต้องช่วยน้อง เอ้ย น้องลอกคราบออกนะคะ นี่จะเสร็จแล้วค่ะ เหลือแค่ตรงหางละ ค่อยๆทำนะคะ เป็นการลอกคราบครั้งแรกของน้องนะคะ น้องคาบิบาร่า เป็นงูหลามนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว น้องลอกคราบครั้งแรกนะคะ เราต้องช่วยน้องนะคะ เพราะว่า น้องไม่มีแรงเสียดทานในการ ไอ้นี่ การลอกคราบตัวเองได้ อันนี้จะเป็นคราบที่น้องลอกออกมานะคะ ลอกคราบครั้งแรก ตัวน้องก็จะลื่นๆนะคะ น้องชื่อคาบิบาร่านะคะเพื่อนๆ นี่ปล่อยให้น้องเลื้อย เล่นก่อนสักพักหนึ่ง เสร็จแล้วค่ะ อันนี้เป็น คราบที่น้องลอกออกมา ลอกเสร็จเรียบร้อย น้องอายุได้ประมาณห้าเดือนนะคะ เดี๋ยวแบบเอาความน่ารักของน้องมาให้ชมกันนะคะ